พี่น้องทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกที่รักทุกท่าน เนื่องในวันทหารผ่านศึก วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ให้ความสำคัญ แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัว
นับแต่อดีตการที่ผ่านมา ประเทศไทยดำรงรักษาเอกราช อธิปไตย มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น และมีความสงบสุขตลอดมา อุทิศเลือดเนื้อ ร่างกายเพื่อให้ประเทศชาติมีความสงบสุข ถ้าไม่มีผู้เสียสละชีวิตและร่างกายเหล่านี้ พวกเราคงจะอยู่อย่างสงบสุขเหมือนปัจจุบันไม่ได้ ดวงวิญญาณ ของวีรชนนักรบผู้กล้าหาญที่ได้เสียสละชีวิต อุทิศร่างกาย เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย ขอดวงวิญญาณของวีรชนผู้กล้าหาญจงสถิตสถาพรอยู่ในสัมปรายภพสงบสุขชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
สายเลือดของลูกผู้ชาย จะขอยอมตายเพื่อพื้นแผ่นดิน
เพื่อนตายชายชาญทหารกล้าแดนไกล พวกเราร้อนใจห่วงใยทุกครา กอดปืนทรมานแม้ใครรุกรานมรณาปกป้องพระสุธาคุ้มครองพ้องไทย
ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี งามไว้ ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย